เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อให้การดูแลสุขภาพคนไทยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติลงพื้นที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช เตรียมความพร้อมโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเฟส สี่ ค่ะ โดยได้มีการตรวจเยี่ยมร้านยาที่เข้าร่วมโครงการ เป็นหน่วยบริการของสปสช เจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก กลุ่มอาการ รับยาที่ร้านยาได้นะคะ ทำให้ประชาชนไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไปยังโรงพยาบาลประจำอำเภอ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะทั้งนี้สปสช.อยู่ระหว่างการหารือร่วมกับหน่วยบริการที่เกี่ยวข้องในการเพิ่มสิทธิประโยชน์เป็น สามสิบสอง กลุ่มอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย รับยาที่ร้านยาเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้มากขึ้นค่ะ
เราทำโครงการ รักษาผู้ป่วยเจ็บป่วยเรื่องน้อยบ้างเบื้องต้นมาครับทางร้านก็เป็นที่รู้จักของชุมชนมากขึ้นแล้วก็ feedback ของประชาชนก็ดีครับก็คาดว่าถ้าเกิดเข้าร่วมโครงการนะครับก็คือทางร้านผมมี contact น้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ที่เขาเข้าร่วมมาแล้วก็เงินเข้าเร็วขึ้น <laughs> แล้วก็สะดวกขึ้นจริงๆเรารักษาได้เบื้องต้นเกือบจะทุกโรคนะเจ็บป่วยเบื้องต้นเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลถ้าเข้ามาที่นี่แล้วสามารถเข้าถึงการรักษาเนาะของเราเนาะก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับเขาอะทางร้านมีป้ายประชาสัมพันธ์ครับแล้วก็ที่เราได้ feedback มาเยอะจริงๆนะครับก็คือการโพสต์ในเฟซชุมชนเราเริ่มแรกตั้งแต่วันละคนสองคนเนาะตอนนี้ประมาณ สิบยี่สิบ คนละซึ่งเราก็พยายามให้บริการให้ดีขึ้นเนาะก็คิดว่าถ้าร้านไหนเข้าร่วมมันได้ประโยชน์แน่นอน
จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการมาเยี่ยมครั้งนี้เราอยากจะรู้ว่าเมื่อสปสชออกแบบระบบเนี่ยนะครับทางคุณเภสัชเนี่ยทำงานสะดวกไหมมีปัญหาอุปสรรคอะไรให้เราไปแก้เราก็พบว่าที่นี่ทำได้ดีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราปรับปรุงมาเป็นระยะระยะนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางสภาเภสัชกรรมด้วยจากร้านยาทุกที่ที่เข้าร่วมโครงการนะเวลามีปัญหาอุปสรรคก็ค่อยๆทยอยแก้ตอนนี้ปรับปรุงหมดแล้วฮะเดิมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เราเตรียมพื้นที่ไว้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าพอร้านยาเข้ามากันเยอะที่เราเตรียมไว้ไม่พอระบบโตเกินกว่าที่เราคาดการไว้ตอนนี้เขาขยายเซิร์ฟเวอร์ละอันที่สองระบบเรื่องของการจ่ายเงินตอนนี้เราพยายามจะทำให้ระบบเป็นระบบเดียวกันนะครับลดขั้นตอนเดิมเนี่ยโอ้โหมันหลายวันจ่ายตอนนี้เวลาเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เชิญชวนร้านยานะครับเข้ามาร่วมให้บริการเพราะว่าเป็นหนึ่งในโอกาสที่เราจะได้มีส่วนร่วมในการดูแลพี่น้องสิทธิ์บัตรทองเราสำหรับประชาชนเองเนี่ยถ้าเห็นป้ายหน้าร้านนะครับร้านยาคุณภาพของฉันเข้ามารับบริการได้แต่ว่ามาแล้วอย่าลืมบัตรประชาชนนะครับถ้าเกิดเป็นเด็กยังไม่มีบัตรประชาชนอย่าลืมสำเนาทะเบียนบ้านสูจิบัตรเตรียมมานิดนึงนะครับก็จะสามารถได้รับบริการอย่างมีคุณภาพทั่วกันทั่วประเทศครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ